สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวน้องปลาตัวใหม่ให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากช่วงเนี้ยโอ้โหประมาณสักเกือบเดือนได้มั้งคือผมไม่ได้รีวิวน้องปลาตัวใหม่เลยคือจริงๆแล้วผมซุ่มซื้อน้องปลามาอยู่ครับผมเกือบ10สายพันธุ์ได้สายพันธุ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขาเนี่ยครับผมซื้อมาติดติดกันแหละแล้วคราวนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกักโรคอยู่ครับผมมีแค่1สายพันธุ์เท่านั้นครับผมตอนนี้ที่ผ่านการกักโรคมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันครับก็ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูน้องกันเลยครับผม ไป นี่เลยครับผมน้องตัวใหม่ของเราครับทุกคนทายถูกไหมครับผมว่าเป็นสายพันธุ์อะไรให้ทายดูครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตัวเหลืองๆแบบนี้ครับผมสายพันธุ์อะไรวะตาแดงๆด้วย เออ albino yellow หรือเปล่าสายพันธุ์อะไรนะ อ่ะเฉลยแล้วกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ albino full gold นั่นเองครับผมแต่ว่าสีเหลืองสีทองเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบครอบคลุมทั้งตัวครับผมว่าเขาเป็น albino และจริงๆแล้วอ่ะซองผมตอนนี้ก็ซื้อมาถูกครับผมซื้อมาแค่100กว่าบาทเองครับรวมส่งก็ประมาณ180ถูกมากครับผมตอนนี้น้องก็อายุได้ประมาณ3เดือนแล้วทุกคนแต่คือผมมีเรื่องที่แบบน่าตกใจมากอยากจะบอกทุกคนคือเจ้าพวกนี้คือตอนที่ผมซื้อมาในอินเทอร์เน็ตเว้ยคือเขาอะโพสต์คลิปขายใช่ไหมแล้วผมก็ไปดูมาแล้วก็ซื้อมาเว้ยแล้วผมได้น้องปลามาจริงๆอ่ะคือน้องปลามันตัวโคตรเล็กเลยเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับขนาดตู้เห็นปะอ่ะทุกคนดูตัวนี้ ดู blue tail ผมแล้วดูฝั่งนี้เป็นไงตัวเล็กปะคือตัวมันโคตรเล็กเลยเว้ยผมก็ได้มาผมก็งงมากผมก็ทักไปถามพี่เลยครับว่าพี่ครับทำไมน้องปลามันตัวเล็กจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนที่ผมแกะถุงอ่ะพี่ก็บอกว่าเออพอดีตอนถ่ายคลิปอ่ะคือเขาซูมให้ใกล้จะได้เห็น detail น้องปลาให้ชัดเว้ยจริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่อ่ะคือเขากลัวว่าคนซื้ออ่ะจะเห็นว่ามันตัวเล็กไม่มีใครซื้อเว้ยเขาเลยซูมคือเขาซูมแบบนี้นะผมให้ดู นี่คือเขาซูมแบบอย่างนี้เลยครับ ซูมแบบโคตรใกล้อ่ะเพื่อให้เราเห็นว่าตัวใหญ่เว้ยจริงๆแล้วตัวมันเล็กเว้ยเห็นนะคืออย่างเงี้ยเราจะมองยากใช่ป่ะอ่ะผมลองให้ดู blue tail เห็นป่ะ คือซูมใกล้อ่ะมันจะมองยากเว้ยมันตัวเล็กตัวใหญ่เห็นไหมอ่ะแต่ถ้าเกิดทุกคนดูแบบนี้เห็นชัดเลยป่ะตัวมันโคตรเล็กเลย เออเนี่ยคือตัวมันเล็กมากเว้ยพี่ก็บอกว่าขอโทษดีครับอะไรเงี้ยผมก็เออโอเคไม่เป็นไรช่างแม่งแล้วผมก็ถามอายุเขาว่าเท่าไหร่พี่ก็บอกว่าตอนนี้น้องเขาอายุประมาณ2เดือนครึ่งแล้วแล้วตอนนี้น้องเขาอยู่กับผมประมาณ2อาทิตย์แล้วก็เป็น3เดือนเว้ยทุกคนคือ3เดือนตัวแม่งเท่านี้ ตัวมันไม่ใหญ่ขึ้นเลยเว้ยคือตัวมันเล็กเล็กมากครับผมก็เลยถามเขาว่าโอกาสที่มันจะใหญ่เหมือนพวก blue tail เนี่ยเหมือนพวก full red เนี่ยมีไหมเขาบอกว่าปกติมันก็ใหญ่แบบนั้นแหละครับแต่ว่า2ตัวนี้มันอายุน้อยแต่ผมว่าไม่ใช่เว้ยคือไอ้2ตัวนี้มันเป็นแบบหางคอกอ่ะเขาเลยมาขายราคาถูกเว้ยเออคือมันเป็นท้ายคอกแล้วคือมันไม่โตแล้วผมคิดว่านะดูดิดูตัวมันแค่นี้ ตัวมันเล็กมากแล้วก็น้องตอนนี้เขาออกลูกมาให้ผมแล้วเนี่ยดูลูกเขาดิมีอยู่ประมาณ ไม่ถึง10ตัวครับผมน้อยมากมีอยู่ประมาณ3 4 5ตัวเพราะว่าตัวมันโคตรเล็กเลยแม่ปลา น้อยมากครับคอกแรกของผมเก็บได้เท่านี้ แล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปคือมันจะมีแบบพวกตัวที่แบบสีทองสีสวยมากกว่านี้นะครับทรงหางก็จะมีแบบว่าเป็นหางแบบทรงนี้แล้วก็เป็นหางทรงกลมๆราคาก็หลักหลายร้อยจนถึงหลักพันก็มีของพวกเวียดนามเขาครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยราคาถูกแล้วก็สมัยก่อนนะจริงๆอ่ะทุกคนคือผมจะเป็นสายไฟไว้ถ้าเกิดเราโดนหลอกมาอย่างเงี้ยคือผมอ่ะจะซัดคืนแล้วคือแบบเฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมส่งปลาคุณคืนคุณเอาเงินผมคืนมาเลยดีกว่าแต่ว่าสมัยเนี้ยผมขี้เกียจแล้วผมทำงานไงผมขี้เกียจไปส่งอะไรเงี้ยผมก็ช่างแม่งแล้วก็จำไว้ว่าคนไหนที่ขายเราแล้วแบบมันซุยเราอย่างเงี้ยก็จำไว้ก็ไม่ต้องซื้อเขาอีกแค่นั้นจบเลยสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากรู้ชื่อร้านก็ inbox มาหลังไมค์แล้วกันเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเผยสถานะได้เดี๋ยวจะโดนฟ้องแต่ถ้าเกิดบอกหลังไมค์มันบอกได้ครับแล้วก็เป็นความจริงที่ปลามันเล็กจัด ไม่ผิดกฎหมายใครอยากรู้ก็หลังไมค์มาได้เดี๋ยวผมบอกให้จะได้เตือนกันไว้แต่ว่าไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ของเขาจะเล็กหมดนะครับก็แยกดูกันไปว่า ลองดูคนนี้ว่าที่ผมบอกไปเนี่ยเขาซูมจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ลองดูกันเอาโอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะจับน้องเข้าตู้เล็กนะครับแล้วเดี๋ยวมาดู detail กันดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็เอาน้องปลาใส่โหลเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมเห็นปะตัวเล็กจริงๆเว้ยตัวแบบโคตรเล็กเลยเมื่อกี้ผมเทียบให้ดูกับ blue tail ก็เห็นแล้วคือผมต้องบอกเลยว่าในการซื้อปลาออนไลน์เนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกคนถ้าเกิดเรามองไม่ดีหรือแบบเราไม่เซียนพออย่างเงี้ยอาจจะโดนเหมือนผมได้ขนาดผมซื้อมาเยอะนะเว้ยผมยังโดนเลยคือเราไม่คิดว่าเขาจะซูมใกล้ขนาดนั้นเว้ยอะไรอย่างนั้นนะไม่คิดว่ามันจะตัวเล็กมากเว้ยเพราะว่าในการซื้อออนไลน์จริงๆมันมีความเสี่ยงเยอะเพราะเราไม่เห็นตัวจริงใช่ไหมก็ต้องดูกันดีๆนะครับทุกคนก็ฝากเตือนกันไว้ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูน้องปลากันเลยดีกว่ามานี่ครับผมทุกคนก็จะเป็นแสงไฟธรรมชาติแบบนี้เลยครับอาจจะแบบภาพไม่โฟกัสนิดหน่อยจริงๆแล้วสีของน้องเขาเนี่ยถ้าเกิดไม่โดนแบบแสงไฟส่องเนี่ยก็สีประมาณนี้ทุกคนคือสีออกเหลืองๆหน่อยถามว่าทองไหมก็ ทองไม่มากครับผมเนี่ยเห็นปะและคือสีทองก็ไม่ได้ครอบคลุมทั่วทั้งตัวเพราะว่าอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปคือราคาถูกแค่100เดียวผมเคยเห็นอยู่ของเวียดนามเขาขายประมาณสัก1,000คือหางจะเป็นคล้ายๆพระอาทิตย์ครับผมหางจะกลมๆเล็กๆหางไม่ได้ใหญ่มากหางประมาณนี้แหละแต่แค่จะกลมๆไปและสีทองสีเหลืองเขาเนี่ยจะควบคุมทั่วทั้งตัวมากครับผมและกระโดงก็จะประมาณนี้ทุกคนคือกระโดงของเขาจะไม่ใหญ่แต่ตัวเนี่ยจะใหญ่กว่านี้เยอะคือตัวก็จะเท่าพวก albino full red อะไรปกติแหละครับจะไม่เล็กเท่านี้อย่างที่ผมบอกคืออันเนี้ยมันแบบ ผมโดนหลอกมาง่ายๆก็คือได้เท่านี้ผมก็ต้องรอลุ้นในอนาคตว่าน้องเขาเนี่ยจะออกลูกมาเป็นแบบตัวปกติที่ตัวใหญ่ๆได้หรือเปล่าเพราะพี่เขาบอกว่าปกติแล้วมันจะตัวใหญ่ถูกปะแสดงว่าสายพันธุ์มันอ่ะอันนี้เป็นท้ายคอกแสดงว่าสายพันธุ์มันอ่ะจะต้องมีตัวที่ใหญ่หลุดออกมาอาจจะหลุดน้อยหลุดมากผมไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องรอเก็บกันดูอนาคตแต่ว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือมันขยันไล่เห็นปะทุกคนคือระหว่างที่ถ่ายคลิปก็คือแม่งไล่ยับเลยดีมากตัวผู้ตัวนี้เราพูดถึงหางพูดถึงกระโดงไปแล้วสีก็พูดไปนิดหน่อยว่ามันจะมีสีทองควบคุมทั้งตัวใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ของผมอ่ะคือตรงหัวของน้องเขาเห็นป่ะทุกคนสีอ่ะมันจะมีแบบสีแดงๆปนอยู่เห็นป่ะครับสีไม่ทองทั่วทั้งหัว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถทำได้ไหมที่แบบทองทั่วทั้งหัวนะ แล้วกระโดงของน้องเขาเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็นสีทองเห็นป่ะจะสีขาวๆหน่อย ถามว่าสวยไหมถ้าเกิดเทียบกับเจ้าฟูโกราคา 10 บาท 20 บาท มันสู้ไม่ได้ครับ แบบนั้นสวยกว่าเยอะ แบบนั้นสีมันเคลือบทั้งตัวมอง top view โคตรสวยตัวใหญ่ด้วย แข็งแรง แต่คือไอ้2ตัวเนี้ยคือผมชอบเพราะว่า 1 มันตาแดงเว้ยแล้วคือตัวมันสีเหลืองๆทองๆคือผมคิดว่าถ้าเกิดเราเอามาข้ามกับสายพันธุ์ที่ผมมีอาจจะทำสีแปลกๆได้อีกเพราะว่าบางสีเหลืองแบบเนี้ยผมยังไม่มีเลยทุกคนคือผมมีแค่พิงกุใช่ไหมคือพิงกุสีทูสีมันจะเหลืองแบบอ่อนๆสีเหลืองแบบจางๆอ่ะแต่ไอ้2ตัวเนี้ยสีเหลืองมันเข้มกว่ามันคล้ายๆสี sunset อ่ะทุกคนลองสังเกตหางตัวเมียมันคล้ายๆสี sunset ป่ะ sunset ก็คือจะออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆคล้ายๆเลยผมว่ามันใกล้เคียงกันอ่ะต่อมาไหนๆก็พูดถึงตัวเมียแล้วพูดถึงหางเขาไปแล้วก็ดูตัวเมียเลยแล้วกันคือตัวเมียเนี่ยเห็นไหมครับว่า body ค่อนข้างเล็กมากแต่สีตรงลำตัวเนี่ยออกแบบคล้ายๆเหลืองๆหน่อยแต่เหลืองไม่มากเพราะว่าตัวเมียอย่างที่บอกไปคือสีมันจะน้อยอยู่แล้วก็ประมาณนี้ผมว่าโอเคกระโดงก็เล็กเล็กโคตรเล็กจากประหลัดบอกหางก็คล้ายๆสี sunset จะเป็นสีเหลืองก่อนเห็นปะเหลืองเข้มๆแล้วก็จะเป็นแบบสีแบบส้มๆเหลืองๆแบบว่ามืดๆหน่อยแล้วก็จะเป็นขาวๆตรงหางเห็นปะครับประมาณนี้ตาก็เป็นตาแดงเหมือนกันก็คือไม่ได้มีอะไรพิเศษครับผม2ตัวนี้แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ให้อาหารน้องเขาเลยเดี๋ยวผมจะให้โชว์เลยแล้วกันว่าฟิตขนาดไหนปึ๊บ อ่ะรอดูครับให้ไปแล้วครับ กินไหมโอ้โหซัดกันยับเลยครับเห็นปะใส่ปุ๊บกินเลยแข็งแรงแข็งแรงดีอยู่กับผมก็จริงๆแล้ว albino full gold มันก็ไม่มีอะไรเยอะครับผมก็มีประมาณนี้คือตัวเขาก็เล็ก2ตัวนี้ของผมเนี่ยคือผมไม่รู้จะรีวิวอะไรสีก็ประมาณนี้เว้ยก็คือสีเหลืองๆทองๆแต่กระโดงก็ไม่ใช่สีทองใช่ปะหัวตัวผู้ก็ไม่ใช่สีทองจริงๆมันต้องทองเคลือบทั้งหมดแต่ผมอาจจะเข้าใจได้ตรงที่มันเป็น albino ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้า albino full gold ถ้าเกิดใครอยากที่จะเลี้ยงปลาสีทองนะผมแนะนำว่าซื้อฟูโกปกติตัวละ 10-20 บาทคุ้มกว่าครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยคือเราเลี้ยงกลางแจ้งใช่ไหมครับแล้วเวลาเขาสะท้อนแสงเนี่ยคือหลังจะสีทองแบบเคลือบดีมากแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยคือถ้าเกิดมอง side view เนี่ยทุกคนคือมันจะออกแบบเหลืองๆไม่ค่อยทองเท่าไหร่ครับผมแล้วก็เจ้าพวกนี้คือมันเป็นตาแดงใช่ไหมคือมันก็เลี้ยงยากอ่อนแอกว่าเจ้าฟูโกปกติที่เป็นตาสีดำแล้วเจ้าตาแดงเนี่ยสมมติถ้าเกิดเราเลี้ยงใน บ่อบงบ่อบัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยเขากินลูกไม่เหลือแน่ถึงแม้จะมีที่แอบก็เถอะทุกคนคือลูกอาจจะเหลือน้อยมากแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตาดำเนี่ยทุกคนคือเขาจะค่อนข้างไม่ค่อยกินลูกครับผมคือเราทำที่แอบไว้เขาลูกของเราก็จะเหลือเยอะมากจะสามารถเพาะพันธุ์เลี้ยงได้เรื่อยๆผมว่าอย่างนั้นดีกว่าถ้าเกิดใครอยากเอาไปลงในบ่อบัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดคนไหนแบบชอบแบบผมเนี่ยชอบแบบสีสันสวยงามอยากได้ตาแดงอยากได้มาข้ามนู่นข้ามนี่ก็แบบนี้ก็โอเคครับผมแต่ผมคิดว่าเจ้าสองตัวนี้ของผมมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยมันถูกแล้วมันตัวเล็กมากสีก็ไม่ค่อยสวยถ้าเกิดใครแบบอยากหาดีๆก็ลองไปหาในกลุ่มหาในเพจดูก็มีอยู่ครับคนเวียดนามขายก็เป็นหลักหลายร้อยจนถึงหลักพันครับผมก็ลองหาดูให้ดีแล้วก็ในการซื้อเนี่ยคุณควรจะต้องดูคลิปให้ดีอย่าโดนหลอกแบบผมก็คือดูว่าเฮ้ย ตัวมันแบบใหญ่จริงหรือเปล่าสีมันถูกไหมครับปรับแสงเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่าให้โดนหลอกแบบผมถ้าเกิดโดนหลอกแล้วคุณซื้อจากต่างชาติเนี่ยแม่งวุ่นวายแน่นอนก็สำหรับเจ้า albino full gold ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ